กราบสวัสดีปกติชนสุภาพชนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัยของผู้เล่นหลายๆท่านกับคำถามที่ว่าตัวของ Aether นั้นเนี่ยดันไปโผล่ในมังงะ Genshin Impact ในตอนบทนำบทเพลงแห่งสายลมได้อย่างไรนั่นเองครับวันนี้ผมมีคำตอบ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ติดตามเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact มาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเนื้อหาของ Genshin นั้นเนี่ยมีมังงะอยู่ด้วย ซึ่งเราครับจะสามารถหาอ่านได้เลยจากเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของตัวเกมนั่นเองครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่ามีมังงะหรือใครไม่เคยอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะครับลองไปตามอ่านกันได้นะโดยเนื้อหาของมังงะนะครับจะมีการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเมืองมอนสเตดครับแบ่งเป็นช่วง2ยุค2สมัยนั่นเองนะเนื้อหาในตอนแรกหรือบทนำครับบทเพลงแห่งสายลมนั้นจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวในช่วงยุคสมัยของเคียวสิงเวเนซ่ากับวีรกรรมของเธอครับที่ได้ปลดปล่อยเมืองมอนสเตดจากการปกครองที่แสนชั่วร้ายของตระกูลขุนนางรอเรนซึ่งตรงไทม์ไลน์ของเรื่องราวตรงส่วนนี้นะครับจะอยู่ในช่วงราวๆ 1,000 ปีก่อนนั่นเองครับเนื้อเรื่องอีกส่วนหนึ่งของมังงะนั้นครับจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่ตัวเอกของเรานั้นจะเดินทางมาถึงเมืองมอนสเตดนั่นเองครับโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่1ไปจนถึงตอนที่16นั่นเองครับแต่ที่น่าแปลกใจนะครับในเว็บไซต์หลักของตัวเกมนะครับจะมีเนื้อหาให้อ่านถึงแค่ตอนที่13เพียงเท่านั้นซึ่งตอนที่14 15 และตอนที่16ครับจะสามารถหาอ่านได้จากเว็บนอกนะซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปตามอ่านเพิ่มเติมให้มันครบๆนะโดยตรงนี้นะครับผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมทางตัวเกมถึงลงไม่ครบ16ตอนไปเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้เนี่ยก็ลองสามารถนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับตรงใต้คอมเมนต์นะเนาะโดยเนื้อหาที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยกันครับจะอยู่ในช่วงของมังงะตอนแรกหรือบทนำบทเพลงแห่งสายลมนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่กล่าวถึงเรื่องราวในอดีตเมื่อ 1,000 ปีก่อนซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายๆคนงุนงงสงสัยก็คือในช่วงท้ายของตอนนี้ครับเราจะเห็น Aether นั่งคุยกับเวนติอยู่ครับทั้งที่เมื่อ 1,000 ปีก่อนเนี่ย Aether ยังไม่มามอนสเตดเลยซะด้วยซ้ำนะตรงนี้เนี่ยผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในบทนำนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ตัวของเวนตินั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตัว Aether ฟังนั่นเองครับซึ่งในฉบับมังงะแปลไทยนะครับหน้าที่13และหน้าที่15ในบทนำเนี่ยหากเพื่อนๆได้อ่านเนื้อหาข้อความดีๆนะจะสังเกตเห็นนะครับว่าข้อความนั้นเนี่ยมันต่อกัน มอนสเตดมงกุฎแห่งแดนเหนือณจุดเริ่มต้นเทพแห่งลมบาบาทอสก่อให้เกิดสายลมสายลมพัดพาหิมะโปรยพัดพาหุบเขาสายลมพัดพาชีวิตกระจายเมล็ดทั่วดินแดนสายลมพัดพาความรู้สู่ผู้คนกำเนิดวายก่อกังหันถักทอปีกทั้งยังกำหนดวันพักเกิดเทศกาลงานฉลองเมื่อทุกสิ่งสำเร็จเสร็จสิ้นจึงนำพิณติดตัวออกท่องไปตามสายลม แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องราวเมื่อหลายพันปีก่อน มอนสแตดในตอนนี้ถูกปกครองโดยผู้มีอิทธิพลที่นำโดยรอเรนขุนนางผู้มีอำนาจและทรัพย์สินมากมาย ซึ่งเขาได้ใช้มันทำให้ผู้คนกลายเป็นทาส วันศักดิ์สิทธิ์ที่บาบาทอสกำหนดให้ชาวบ้านทั่วไป ก็กลายเป็นวันสำหรับคนรวยทั้งนั้น แต่เมืองมอนสแตดก็กำลังเผชิญกับปัญหาภายนอกด้วยเช่นกัน โดยมังกรเออร์ซ่าได้ทำการโจมตีมอนสแตดมานานหลายปี เหล่าผู้มีอิทธิพลรู้ว่าพวกเขานั้นจะยังปลอดภัยตราบเท่าที่เขารู้วิธีเอาใจมังกรร้าย แต่เมื่อไม่นานมานี้มังกรและเหล่าสมุนปีศาจเริ่มมีบทบาทมากขึ้น ซึ่งจากที่ผมได้อ่านไปให้ครบประโยคนะครับ หากเพื่อนๆตั้งใจฟังหรือใครที่ไปอ่านเองจนครบแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีคนกำลังเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังนั่นเองครับ โดยลักษณะตัวหนังสือและสีที่ใช้ในมังงะของข้อความที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะแตกต่างจากประโยคคำพูดของตัวละครนั่นเองครับ ซึ่งในตอนนี้ครับหน้าที่ 13 และหน้าที่ 15 เรายังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนเล่าเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งหากเราอ่านเนื้อหามาเรื่อยๆจนถึงหน้าที่ 67เนี่ยครับเราก็จะได้พบกับข้อความที่มีลักษณะเดียวกันกับหน้าที่ 13 และ 15 และหากถัดมาอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าที่ 68 นั้นครับเนื้อหาในหนังสือครับจะมีการสับเปลี่ยนภาพจากยุคอดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับสังเกตง่ายๆก็คือในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยจะยังไม่มีรูปปั้นของเวนติครับแต่ในปัจจุบันนั้นเราจะเห็นนะครับว่ามันมีรูปปั้นของเวนติเกิดขึ้นมา ซึ่งจากเนื้อหาในหน้าที่ 68 นะครับมันทำให้เรารู้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นตัวของเวนติกำลังเป็นคนเล่าเรื่องราวเหล่านี้ผ่านบทกวีอยู่นั่นเองครับโดยในหน้าเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงเสียงหนึ่งแทรกเข้ามานะครับถามเกี่ยวกับเวนติว่าเขานั้นได้เป็นเทพเนี่ยเพราะขึ้นไปบนเซเลสเทียหรือเปล่าเวนติครับจึงได้กล่าววลีวลีหนึ่งให้กับคนคนนั้นได้ฟังนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีความสละสำคัญมากน้อยแค่ไหนและเราก็ไม่รู้เช่นเดียวกันครับว่าใครเป็นคนถามเวนตินะในหน้า 68 ซึ่งหากเพื่อนๆอ่านมาจนครบนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะมาเฉลยในหน้าสุดท้ายคือหน้าที่ 74 ครับซึ่งเรื่องราวนะครับก็จะปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะเวนติเป็นคนเล่าเรื่องราวในอดีตเมื่อ 1,000 ปีก่อนให้กับตัว Aether ฟังครับซึ่งไทม์ไลน์ที่ทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือช่วงเวลาใดภายในเกมอะเนาะทีนี้ครับเราก็น่าจะสรุปกันได้แล้วนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในบทนำเนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวที่ตัวของเวนติเล่าให้ Aether ฟังครับโดยคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าน่าจะคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้นะครับว่าทำไม Aether เนี่ยถึงไปโผล่ในมังงะบทนำได้ และหากใครนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยถามมันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดผมตอบได้เนี่ยผมจะตอบให้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ